สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำรายการค้าวันที่ 9 มกรานะคะ คือซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัท Sunlight Equity จำกัด ได้รับใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่ 21611 สั่งซื้อคอนกรีตบล็อกจำนวน 8 ชุด ชุดละ 20,000 บาทค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะ จะทำให้เรารู้ว่าเป็นการคำนวณโดยใช้ระบบซื้อนะคะ แล้วเข้ามาที่โปรแกรม แล้วก็เข้าที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ กดที่ Workflow เลือกที่ Invoice สินค้าค่ะ ในที่นี้เราใช้กรณีซื้อเชื่อนะคะ เล่มเอกสารของใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ คือรหัส 0001 ซื้อเชื่อค่ะ คลิกโอเค เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นว่ามีรายการอยู่ 1 รายการแล้ว เราจะทำการเพิ่มรายการโดยการกด F3 เพิ่มค่ะ ช่องเลขที่นะคะ เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะให้ระบบคีย์ข้อมูลให้เรานะคะ เราจะมาใส่ตรงเลขที่อ้างอิงค่ะ เลขที่อ้างอิงที่เราได้จากบริษัท Sunlight Equity คือ 21611 ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ คือวันที่ 9 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ ส่วนรหัสของผู้ขายนะคะ เราจะกดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกที่บริษัท Sunlight Equity จำกัดนะคะ ในรายการสินค้าตรงตัว T เราใส่ 1 ค่ะ ส่วนรหัสสินค้าเราจะกดจุดแล้วก็ Enter นะคะ เราสั่งซื้อคอนกรีตบล็อกค่ะ เราก็มาเลือกที่รายการคอนกรีตบล็อกนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ จำนวนคือ 8 ชุดค่ะ ระบบจะทำการคีย์มูลค่าให้เรานะคะ จะได้เท่ากับ 88,000 บาทค่ะ เมื่อทำการคีย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกด F10 บันทึกนะคะ ระบบจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้เรานะคะ เมื่อเราตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว กด F10 บันทึกอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ กด No จะขึ้นหน้าของ Invoice มานะคะ เมื่อเราไม่ต้องการที่จะคีย์ข้อมูลเพิ่มให้เรากด Escape ออกค่ะ รายการค้าวันที่ 9 เดือน 1 ปี 58 ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถือว่าเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ